คลิปนี้เป็นการเข้าไปสืบค้นข้อมูลหรือว่าหาหรือดูตัวอย่างงานวิจัย เราก็คลิกลิงก์หรือว่าวาง URL นะคะ Enter เสร็จแล้วก็ดูว่าเราต้องการ หาข้อมูลประเภทไหน สมมติถ้าเป็นพวกงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ การเรียนวิทยานิพนธ์อะไรเงี้ยนะคะ เราก็มาเลือกสาขาที่ต้องการ หรือเราจะใช้คำค้นก็คือ keyword สำคัญที่เราต้องการหาก็ได้ ก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็คลิกนะคะ ในกรณีที่เราต้องการดูของสาขาประถมศึกษา ก็เลือก นะคะ ก็ปรากฏ ข้อมูลนะคะ เยอะแยะเลย มีทั้งหมด 991 รายการ ถ้าเราต้องการดูหน้าถัดไปเราก็คลิกตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่เราเลือกได้ละนะคะ อันนี้สมมุติเราสนใจ ต้องการ ดูนะคะ ข้อมูลวิทยาศาสตร์ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ครูลองยกตัวอย่างนะคะ คลิก full text ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราต้องการดูเฉยๆแล้วก็ open ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดแล้วก็มาคลิกตรงชื่อไฟล์ นะคะ แล้วก็อ่านข้อตกลงก่อน คือทาง เว็บไซต์นะคะ หรือทางสถาบัน ให้อนุญาตนะคะ อนุญาตให้อ่านหรือเรียนรู้เพื่อการศึกษา แต่ไม่อนุญาตให้นำไปใช้ประโยชน์ด้านการค้า ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ห้ามดัดแปลงเนื้อหาทุกอย่างเลย ว่าง่ายคือศึกษาเรียนรู้แต่อย่า โปรดอย่าก๊อปปี้หรือว่าเอางานของผู้อื่นมาเป็นของตนเองนะคะ ให้เราทำด้วยตัวเอง แต่ว่าเราศึกษาเรียนรู้ การทำวิจัยของ บัณฑิตแต่ละท่านได้นะคะ มหาบัณฑิต หรือดุษฎีบัณฑิตแต่ละท่านได้ แล้วก็ตกลงยอมรับเงื่อนไข อาจจะอ่านก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราสนใจอะไรนะคะ ใช่ตรงกับเรื่องที่เรา สนใจไหม ถ้าใช่เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้ปุ๊บ ก็จะดาวน์โหลด เป็นไฟล์ให้เลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการดูเฉยๆเราก็มาดูก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ 5 บทประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่เราดูง่ายๆเลยดูตรงนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง มีบทคัดย่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ กิจกรรมประกาศ สารบัญ นะคะ แล้วก็บทที่1 บทที่1 ก็มีหัวข้อดังนี้นะคะ บทที่2ก็มีหัวข้อก็คือเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ส่วนงานวิจัยหรือเอกสารเกี่ยวกับด้านใดก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะ ว่าเราศึกษาเรื่องอะไร นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ของแต่ละท่านหรือแต่ละผู้วิจัยจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาบทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัยตัวแปรประชากรเครื่องมือการดำเนินการวิจัยนะคะ บทที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็ข้อมูลของใครของท่านนะคะ แต่ละเล่มจะไม่เหมือนกัน แล้วก็บทที่ 5 สรุปผล อภิปราย ข้อเสนอแนะ แล้วก็รายการอ้างอิงที่เรานำมาอยู่ในบทที่ 1 ถึงบทที่ 5 นะคะ แล้วก็ ประวัติผู้วิจัยหรือว่าประวัตินักศึกษาหรือผู้เขียนวิทยานิพนธ์นะคะ หรือผู้วิจัยในระดับต่างๆ นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมี ตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้